บรรยากาศค่ะ บ่ทันได้เฮ็ดหยังกับฟางเลย <laughs> ในนา ปีนี้ฟางยังบ่แน่ใจว่าจะได้ปลูกแตงโมไฮ่นี้หรือเปล่าเนาะค่ะ แต่ว่ามีพ่อหว่านไว้ไฮ่นู่นค่ะ เป็นการหว่านเลย บ่ได้เป็นปลูกเป็นแถวนะคะ ปีจะได้อัปเดตแตงโมกันกับฟางหรือเปล่าก็บ่รู้ค่ะ ปีนี้ฟางเป็นสีแบบร่างกายเหมือนสิเมื่อยๆ ล้าๆ เดี๋ยวมาเก็บบักม่วงกันค่ะ
อันนี้จะเป็นมะม่วงที่เราต้มเชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะคะ สีใสแล้วเราก็จะต้องเอามาตากแดดค่ะ อีกประมาณสองแดดถึงสามแดดก็ประมาณ 3 มื้อได้เนาะค่ะ ถึงจะได้กินมะม่วงหนึบหนับนะคะ นี่เลย
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้ว มื้อนี้ฟางจะพาพี่ๆ ไปเก็บบักม่วงกันค่ะ พร้อมแล้วอุปกรณ์สอยบักม่วงนะคะ ปีนี้ฟางบ่ได้อัปเดตบักม่วงให้พี่ได้เบิ่งเลยค่ะ ยุ่งบักคักเลย แต่ตอนนี้เริ่มสิ ก็ยังบ่บางปานใดดอกค่ะ แต่ว่าบักม่วงฟางมันเริ่มจะสุกนะคะ มันเหิมแล้ว ฟางจะเอาไปเฮ็ดมะม่วงหนึบหนับ ฟางได้เห็นในติ๊กต็อกมาเนาะค่ะ ของยายหมี่ กับมะม่วงหนึบหนับ ก็เลยอยากจะลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ บักม่วง มาถึงแล้วค่ะ ต้นบักม่วงของฟางเนาะค่ะ นี่ มันก็เริ่มจะ มันแก่จัดแล้วเนาะค่ะ มันเลยการดองไปแล้วค่ะ แล้วฟางก็บ่ได้คิดว่าปีนี้ฟางจะดองด้วยเนาะค่ะ เพราะว่าดองฟางก็บ่ค่อยมีผู้ใดกินค่ะ พ่อท้องบ่ดี ฟางก็ท้องบ่ค่อยดีปานใดก็เลยจะบ่ดองแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดมะม่วงหนึบหนับกันนะคะ ในคลิปเพิ่นก็มักจะบอกว่าให้ใส่เป็นแก้วขมิ้นเนาะค่ะ แต่ว่าฟางบ่ได้ปลูกแก้วขมิ้นเนาะค่ะ ฟางบ่มีแก้วขมิ้น ฟางมีแต่บักม่วงเกษม หรือว่าบักม่วงใหญ่นะคะ แถวบ้านจะเอิ้นบักม่วงบ้านเนาะค่ะ แต่ตามหลักเพิ่นเอิ้นว่าเป็นบักม่วงเกษมค่ะ นี่เลย เดี๋ยวมาต่อยสอยกันค่ะ มันค่ะ เห็นบ่ มันเริ่มจะสุกแล้ว ปีนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะ บักม่วงน้อยบายโบกะ อยู่นู่นค่ะ ดกเหมือนกันค่ะ ห้อยยำยางเลย เดี๋ยวฟางจะพาพี่ๆ ไปเบิ่งบักม่วงซะก่อน จั่งค่อยมาเก็บ ค่ะ นี่ลูกสุก โอ้ หล่นหลายลูกเลยค่ะ ลมแรงมากค่ะมื้อนี้ อากาศดี ปีนี้คาดการณ์ว่าถ้าฟางมาเฮ็ดบักม่วงนี่ ฟางก็คงจะทำการกวน แต่พอดีว่าไปเห็นมะม่วงหนึบหนับทำง่ายกว่าการกวนเยอะมากเลยค่ะ เห็นหนึบหนับเบิ่งก่อนดีกว่า แต่บ่ได้เอาลูกขนาดนี้นะคะ เอาลูกแบบ ลูกประมาณเนี้ย โอ้ นี่ก็นิ่มไปค่ะ เอาลูกยังดิบอยู่แต่ว่าก็แก่จัดค่ะ เดี๋ยวเนี่ยเอาไปให้ยายกินกับข้าวค่ะ นี่ก็จะเป็นบักม่วงน้อยแล้วค่ะ ว้าว ม่วงน้อยก็สุกแล้วนี่นะ บักม่วงน้อยบายโบกนะคะ นี่เห็นไหมคะ หรือมันหล่นเองก็บ่รู้ แต่แมงกิน ที่ว่าเอาไปยัดข้าวค่ะ แซ่บดีบักคักเลยเด้ โอ้ หล่นหลาย แต่ว่าน่าจะบ่ทันได้สุก หล่นเพราะว่าน้ำขวัญนะคะ ดกมากแล้วค่ะปีนี้นะ เห็นไหมคะ ดกบักคักเลย บักม่วงบายโบก ค่ะ หอมมาก กินมันจะหอม สุกแล้วเอาไปยัดโบกข้าว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะคะ ที่ฟางเคยอัปเดตให้เบิ่ง พี่ๆ เบิ่งเรื่อยอยู่ค่ะ เดี๋ยวมันยังบ่ทันได้สุกปานใดเนาะค่ะ เวลากินสุกๆ แบบยัดโบก เราก็ต้องเก็บลูกที่มันหล่นๆ นะคะ อันนี้ยังบ่แก่เลยค่ะ <laughs> ยังแข็งๆ เลย แบบว่าลมแฮงอะมันก็หล่น บ่ทันสุกนะคะ รอสักหน่อย อีกสักหน่อย รอยามใด เด้ นิ่มแล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวเอาไป ลูกในที่เรียกว่านิ่มแล้วนี่ค่ะ บายข้าวได้แล้ว แต่แข็งๆ นั่นต้องเอาไปบ่มไว้ซะก่อนนะคะ ลูกมันดกเกินค่ะ ลูกมันก็เลยบ่ใหญ่ปานใด ต้นนั้นบ่ค่อยดกปานใดกับหมู่จักปีค่ะ นี่เลย ดกคักอีหลี เบิ่งแหน่ติล่ะค่ะ มันก็ออกมาเห็นตั้งแต่ลูกน้อยๆ จากนั้นมาก็เลยบ่ได้ออกมาเลย นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อยบักม่วงที่เราจะตั้งใจมาเอาก่อนนะคะ ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วย มดแดงก็ใช่ย่อยเลยนะคะ ฟางจะเอาลูกแก่ๆ ประมาณนี้ เดี๋ยวฟางต้องสอยเอาค่ะ มือเอื้อมบ่ถึง เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวจั่งค่อยมาเบิ่งกับฟางอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ในการต่อยในครั้งนี้ เดี๋ยวเก็บกันค่ะบัดนี้ ลงมาหลายเลยค่ะ จะเอาเมียหมดบ่เนี่ย นี่ค่ะ มาเก็บกันค่ะ ต้องขอเก็บก่อนเด้อ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้าน เดี๋ยวเก็บกันเลยนะคะ เก็บเสร็จแล้วค่ะ ได้หลายคักเลย ครึ่งถุง เดี๋ยวกลับบ้านกันค่ะ โน่นบ้านอีกยาวไกล แบกไปเลย ค่ะ นี่จะเป็นบักม่วงที่ฟางเก็บมาเนาะค่ะ นี่เลย บักม่วงเกษมค่ะ ฟางบ่มีแก้วขมิ้นเนาะค่ะ จะใส่แบบประมาณนี้ค่ะ เหิมแก่จัดเนาะค่ะ นี่เลย เริ่มจะเหิมๆ ออกจะเหลืองสักนิดนึง ลูกนี้แตกอาจจะใช้การบ่ค่อยได้ค่ะ เดี๋ยวเอาแบ่งออกไว้ค่ะ ลูกพวกนี้ใส่บ่ได้แล้วเด้อค่ะ มันสุกเกินขนาด เดี๋ยวเอาไปเชื่อมแล้วมันจะเละเนาะค่ะ นี่เราก็จะแยกออกไว้ค่ะ บ่ได้ใส่ ใส่เฉพาะใส่แบบประมาณนี้ค่ะ นี่หลายลูกเลยค่ะ เดี๋ยวมาปอกกันค่ะ มาค่ะ มาปอกบักม่วงกันเนาะค่ะ นี่จะเป็นบักม่วงที่ฟางเลือกมาค่ะ บักม่วงเกษมนะคะ หรือบักม่วงบ้านค่ะ เปลือกแข็งเหมือนกันนะคะ ฟางบ่มีแก้วขมิ้นเนาะค่ะ ก็เลยจะลองเอาอันนี้เฮ็ดเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าจะเป็นบักม่วงเนื้อแข็งก็จะเฮ็ดได้นะคะ ในการเฮ็ดบักม่วงหนึบหนับนะคะ เดี๋ยวมาปอกกันค่ะ จะออกเหิมที่มันจะเหลืองๆ สักนิดนึงนะคะ จะปอกปอกไว้เลยค่ะ ปอกเสร็จค่อยเอาไปล้างทีหลังเนาะค่ะ อาจจะบ่ได้เซียนในการปอกปานใด อาจจะใช้เวลาสักนิดนึง ค่อยๆ เฮ็ดไปค่ะ อย่าใจร้อนนะคะ แนวหมู่นี้ นี่ค่ะ ลูกนี้กำลังดีเลย เริ่มกำลังพอกินพอดีพอเฮ็ดเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ปอกให้เอาอันเขียวๆ ออกด้วยนะคะ ให้เหลือแต่เนื้อสีออกเหลืองๆ แบบนี้เลยค่ะ นี่ แต่รุ่นที่เฮาใส่ก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ปอกเสร็จแล้วเรียบร้อย ก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้ก็จะเอาไปล้างค่ะ ไปล้างน้ำสะอาดกันค่ะ ไปกัน หลังจากที่ปอกเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาทำการล้างน้ำสะอาดเฉยๆ ค่ะ บ่ได้ผสมอะไรนะคะ อึ๊บ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็จะล้างน้ำสะอาดแบบนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ บักม่วงที่พอกับการเฮ็ดประมาณนี้เลยนะคะ นี่รุ่นนี้ แกจะสีเหลืองแบบนี้ค่ะ แต่ยังบ่สุกนะคะ เราก็จะทำการล้างสักสองสามน้ำค่ะ ล้างยางที่เราปอกออกนะคะ เฉยๆ ค่ะ นี่ เดี๋ยวฟางจะล้างให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปปอกกันค่ะ หลังจากที่ล้างบักม่วงจากน้ำเปล่ามาแล้วนะคะ นี่เลย เราก็จะมาทำการหั่นค่ะ หั่นเป็นชิ้นนะคะ ก่อนจะหั่นเราก็เอาน้ำกินเนี่ยนะคะ น้ำเปล่า ผสมเกลือเนาะค่ะ เอาเกลือใส่จัก 1 ช้อนโต๊ะค่ะ 1 ช้อนโต๊ะแบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ ละลายค่ะ ละลายเกลือ คนพอเกลือละลายนะคะ เราก็จะมาทำการหั่นมะม่วงของเราค่ะ บักม่วงของเรานะคะ หั่นเป็นชิ้นแล้วก็เอามาแช่น้ำเกลือไว้ค่ะ เพื่อที่จะให้บักม่วงสีสวยอยู่เนาะค่ะ แล้วก็เวลาไปเชื่อมลงหม้อจะได้บ่เละปานใดเนาะค่ะ จะบ่ได้ผสมน้ำปูนขาวนะคะ ผสมแค่เกลือก็พอค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวมาหั่นกันเนาะค่ะ นี่บักม่วงที่จะใส่ในการหั่นก็จะเป็นสีประมาณนี้ค่ะ ก็จะหั่นเป็นชิ้นเฉยๆ นะคะ หั่นแบบนี้เลย ว้าย หก <laughs> แล้วก็หั่นไปแบบนี้ค่ะ พยายามอย่าให้โดนแกนปานใดนะคะ นี่ ก็จะชิ้นประมาณนี้เลยค่ะ ส่วนเนี่ยเราก็หั่นเป็นชิ้น อย่าหนาเกินแล้วก็อย่าบางเกินค่ะ นี่ของมันก็จะหั่นประมาณนี้เลย ชิ้นประมาณนี้ค่ะ เนี่ย หลังจากที่หั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแช่น้ำเกลือไว้ค่ะ นี่เลย ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวค่อยมาเล็มเอาทีหลังเนาะค่ะ เอาเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ เนี่ย ก็ปาดเอาแบบชิ้นเล็กชิ้นน้อยค่ะ เพราะว่าแก่นเฮาบ่ได้เอาไปใส่เนาะค่ะ เล็กชิ้นน้อยก็เอาไปเชื่อมได้เหมือนกันค่ะ ก็เฮ็ดมะม่วงหนึบหนับได้เหมือนกันค่ะ เด้อ ก็จะเล็มเอาประมาณนี้ค่ะ ก็แช่น้ำเกลือไปเหมือนกันค่ะ
หั่นไปเนาะค่ะ หั่นไปก็จะได้ประมาณนี้ เฮาก็แช่น้ำเกลือไว้เลยค่ะ แล้วฟางก็จะมาทำการหั่นพวกนี้ให้เสร็จหมดเรียบร้อยเนาะค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันกับฟางอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ น้ำที่เห็นก็เป็นการแช่น้ำเกลือนะคะ นี่ค่ะ ส่วนเศษซากที่เฮาหั่นเสร็จไปเนาะค่ะ แก่นมะม่วง ไปค่ะ ไปตั้งไฟกันนะคะ
จากที่เฮาหั่นบักม่วงเสร็จแล้ว จุดเตาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมาเอาบักม่วงนี่ลงไว้ในกระทะที่เฮาจะเอาไปเชื่อมกันนะคะ ที่แช่น้ำเกลืออยู่บ่ต้องล้างออกแล้วนะคะ ก็เอาน้ำที่นี่ลงไป <coughs> ใส่กระทะแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย บ่ฮู้จะได้ต้มจักกี่รอบบ่คะเนี่ย เยอะมากกว่าที่คิดอยู่ค่ะ ก็จะค่อยใส่ไป เดี๋ยวค่อยไปตั้งไฟนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะ มาผสมก่อนจะเอาไปลงตั้งเตานะคะ ว่าเราจะต้องใส่อิหยังในการนี้นะคะ ใส่เกลือค่ะ ใส่เกลืออีกเหมือนเดิม เพราะเราจะใส่น้ำตาลค่อนข้างเยอะ เกลือจะไปตัดกับความหวานนะคะ จะให้มันกลมกล่อมขึ้น แต่บ่ใส่เกลือเลย มันก็จะหวานโดดเกินไปเนาะค่ะ อันนี้ก็จะใส่เกลือไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ กับบักม่วง 3 กิโลเด้อค่ะ เฉพาะเนื้อนี่เลย ก็ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็น้ำตาลค่ะ อันนี้แล้วแต่ผู้ใดจะเฮ็ดก็ได้นะคะ บางคนอาจจะไปตั้งเตาก่อนจั่งค่อยใส่ก็ได้ แต่ว่าฟางกลัวฟางคนบ่ไหวเนาะค่ะ เดี๋ยวกลัวน้ำตาลจะไหม้ตูด ก็เลยจะใส่ตอนนี้ไปเลยก่อนจะตั้งเตานะคะ นี่ น้ำตาลก็ประมาณ 1 กิโลนะคะ สำหรับมะม่วง 3 กิโลนะคะ เฉพาะเนื้อที่ชั่งแล้วนะคะ กะกะเอาค่ะ ถุงนี้ก็น่าจะ 2 โลได้ค่ะ แต่จะบ่ได้ใส่หมดนะคะ ผู้ใดมักหวานก็ใส่เยอะหน่อยค่ะ แต่ว่าถ้าบ่มักหวานปานใดก็ ถ้าอยากได้เปรี้ยวอมหวานก็บ่ต้องใส่น้ำตาลเยอะนะคะ นี่ อันนี้ฟางก็จะเน้นหวานสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวให้ผู้เฒ่ากิน เพิ่นบ่มักส้ม อันนี้ก็จะออกหวาน แบบเชื่อมแบบหวานไปเลยค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวถ้ามันบ่ค่อยหวานกว่านี้ก็ค่อยเติมใหม่ได้อีกทีหลังค่ะ จากนั้นมาเฮาก็ใส่น้ำเปล่าค่ะ น้ำกินเฮานี่แหละค่ะ ใส่ลงไปเลยแบบนี้ อย่าใส่จนท่วมบักม่วงเด้อค่ะ ใส่ให้พอแบบ พอให้น้ำตาลเฮาบ่ติดก้นนี่ก็พอแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักแล้วเฮาเอาไปตั้งไฟแล้ว มันก็จะมีน้ำบักม่วงออกมากับบวกกับน้ำตาลนำเนาะค่ะ ก็จะใส่ประมาณนี้ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ บ่เต็มพื้นบักม่วงจนเกินไปนะคะ แล้วทีนี้ก็จะมาคนค่ะ คนให้น้ำตาลมันเข้ากันสักนิดนึงนะคะ นี่แบบนี้เลย พอจะไปตั้งไฟแล้วมันจะคนลำบากนะคะ นี่ สมมุติว่าคนเสร็จแล้วค่ะ แล้วทีนี้ก็จะมาใส่เป็นน้ำส้มสายชูนะคะ น้ำส้มสายชูอีก 1 ช้อนโต๊ะค่ะ <laughs> ฟัง เดี๋ยวกะเอานะคะ ประมาณนี้แล้วกันค่ะ เหี่ยหมดแล้ว <laughs> นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ที่ใส่น้ำส้มสายชูเป็นเพราะหยัง เพราะว่าบ่ให้บักม่วงเละจนเกินไปเนาะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เวลาเราเชื่อมมาแล้วสีบักม่วงเราจะเงาสวยค่ะ ถ้าบ่ใส่น้ำส้มสายชูสีบักม่วงอาจจะบ่เงาสวยนะคะ แล้วก็จะอาจเละ แต่ว่าความเละนี่ก็อย่าสะต้มโดนคือกันค่ะ นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปตั้งเตากันค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะมาตั้งเตาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็คนอีกสักนิดนึงค่ะ เพราะเมื่อกี้ยังคนบ่ทันได้เข้ากันปานใดเนาะค่ะ อย่าเอาไฟแฮงนะคะ เดี๋ยวมันจะเละจนเกินไปค่ะ ค่อยๆ เอาไฟอ่อนๆ ช่วงแรกก็แฮงได้อยู่ค่ะ แต่ว่าสักพักไปก็ต้องใช้ไฟอ่อนๆ เท่านั้นค่ะ เชื่อมไปจนกว่าบักม่วงจะสีใสค่ะ นี่นะคะ เพราะเฮาต้องคนให้น้ำตาลนี่ก่อนนะคะ หลังจากที่เฮาคนเสร็จแล้ว เฮาก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ หลังจากที่เชื่อมไปเรื่อยๆ บ่ต้องคนอีกเด้อค่ะ เดี๋ยวจะเฮ็ดให้บักม่วงเละค่ะ เอาปล่อยไปแบบนี้เลยค่ะ ถ้าบักม่วงฟูก็ค่อยๆ มากดลงแบบนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะ วางเตาทั้งสองอันแล้วนะคะ นี่จะเป็นหวาน หวานมาก นี่จะเป็นหวานน้อยนะคะ นี่จะเน้นเปรี้ยวอมหวานนิดๆ ค่ะ จะบ่ใส่น้ำตาลเยอะนะคะ ในปริมาณที่เฮ็ดอันนี้จะประมาณเนื้อบักม่วง 3 โลนะคะ อันนี้โลครึ่งค่ะ นี่ ถ้าเฮ็ดจำนวนน้อย พี่ๆ ลดเกลือลงอีกก็ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มเกิน จาก 1 ช้อนโต๊ะก็เป็นครึ่งของ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ก็ลดปริมาณลงค่ะ น้ำส้มสายชูก็ได้ 1 ช้อนโต๊ะก็ยังได้โอเคได้อยู่ค่ะ น้ำตาลแล้วแต่เฮามักเลยเด้อค่ะ เฮามักหวานเฮาก็ใส่หลาย เฮามักน้อยเฮาก็ใส่น้อยค่ะ ถ้าเฮาบ่มักหวานมาก อันนี้มันเป็นบักม่วงส้มเลยเนาะค่ะ ถ้าอยากจะเอาหวานมากก็ต้องใส่น้ำตาล 1 กิโลนะคะ ประมาณนี้เลย แต่อันนี้ฟางจะบ่ได้ใส่น้ำตาลไปเยอะนะคะ น่าจะประมาณกำมือหนึ่งใหญ่ๆ นี่แหละค่ะ แล้วเดี๋ยวถ้ามันคืบหน้าไปมากกว่านี้ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอต้มไว้ก่อนนะคะ หลังจากที่เฮาต้มไปได้สักพักนะคะ น่าจะ 15 นาทีได้แล้วค่ะ <laughs> ก็จะมีเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ เดี๋ยวใส่ไฟถ่านอ่อนๆ นะคะ อย่าใส่ถ่านแฮงนะคะ เดี๋ยวมันจะเละก่อนที่มันจะใสนะคะ แล้วมันจะเป็นฟองขึ้นแบบนี้ เฮาค่อยๆ ช้อนตักออกค่ะ นี่เลย ค่อยๆ ช้อนตักออก บ่ต้องเอาหมดออกหมดก็ได้ค่ะ แต่ว่าให้ออกบ้างนะคะ เดี๋ยวมันจะไปติดเนื้อบักม่วง จะเป็นเกล็ดบ่สวยค่ะ แล้วเวลาที่มันฟูเนี่ย เฮาก็ค่อยๆ กดแค่นี้นะคะ บ่ต้องคนขึ้นมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวบักม่วงเฮาจะเละได้นะคะ นี่เลย เฮาค่อยๆ กดลง แล้วก็ช้อนฟองออกค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนอันนั้นน่าจะเตาบ่ดีหรือถ่านบ่ดี มันบ่ค่อยฟดค่ะ <laughs> อันนี้กำลังดีค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งค่ะ หลังจากต้มได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือ 30 นาที เราก็จะเห็นมีชิ้นที่บางส่วนที่มันเริ่มใสแล้วนะคะ นี่เช่นชิ้นแบบนี้นะคะ นี่ใสประมาณนี้ค่ะ เราก็จะตักขึ้นก่อนเลยค่ะ ตักขึ้นก่อนเลย ก่อนที่มันจะเละไปหน้านะคะ ก็ค่อยๆ มาเลือกชิ้นที่มันออกใสๆ แบบนี้ตักขึ้นก่อนค่ะ บางชิ้นมันอาจจะบ่ใสเท่าพร้อมกันนะคะ ผู้ใดอยากสิให้มันอยู่ไว้ก่อนก็แล้วแต่สะดวกของแต่ละคนนะคะ แต่สำหรับฟาง ฟางจะตักขึ้นก่อนนะคะ เลือกเฉพาะชิ้นที่มันใสๆ แบบนี้ขึ้นก่อนเลย เดี๋ยวมันจะยิ่งเอาไว้นานมันจะเละเกินไปนะคะ
นี่ จะตักขึ้นแบบนี้ ตักออกไว้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาไปตากแห้งกันค่ะ ที่ชิ้นที่เราตักขึ้นแล้วนะคะ ชิ้นอย่างเงี้ยบ่ทันได้ได้นะคะ นี่เนื้อบักม่วงยังบ่ทันได้ใสเลย ก็ต้องเชื่อมไว้ซะก่อนค่ะ เราก็มาเลือกเฉพาะชิ้นที่มันออกใสๆ ชิ้นอาจจะบางๆ กว่าหมู่ค่ะ มันก็จะสุกเร็วกว่าหน่อย นี่เช่นแบบนี้ค่ะ นี่เห็นบ่คะ ออกสีแบบนี้ก็คือพอดีแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวฟางขอตักก่อนนะคะ ค่ะ ฟางจะให้เบิ่งว่าอันที่ใส่น้ำตาลหน่อยนะคะ ค่อนข้างจะต้มใช้เวลานานค่ะ เห็นบ่คะ มันยังบ่ทันได้ใสปานใดเลย แต่อันที่ใส่น้ำตาลเยอะมันจะมีฟองขึ้นแบบนี้ค่อนข้างเยอะ แต่ว่ามันก็จะใสสวยค่ะ นี่ สักพักหนึ่งนะคะ เราก็ค่อยๆ ช้อนฟองออกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นที่ตักขึ้นมานะคะ ที่เราเลือกชิ้นที่มันสุกแล้วมันก็เป็นเนื้อใสๆ แบบนี้ค่ะ ก็จะทำการไปตากแดดค่ะ ตากแดดเพื่อเพิ่มความหนึบหนับนะคะ แต่จะกินแบบนี้เลยก็ได้ค่ะ ก็จะนิ่มๆ ค่ะ นิ่มๆ หวานๆ ก็จะมาเรียงใส่นี่แล้วก็ไปตากแดดค่ะ นี่ค่ะ ฟางตากครบ 2 มื้อ มื้อนี้มื้อที่ 2 พอดีเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ มะม่วงหนึบหนับ นี่เลย อันนี้จะเป็นตากก่อนหมู่ของช่วงที่เฮ็ดมื้อที่ฟางพาเอามาตากรอบแรกอะค่ะ มันก็จะเป็นก่อนหมู่ อันอื่นฟางเพิ่งจะตากได้ประมาณแดดเดียวเนาะค่ะ มื้อนั้นมันค่ำแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวมาซิมกันค่ะ นี่นะคะ มะม่วงที่เราเฮ็ดไป มาค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มะม่วงหนึบหนับที่เราเฮ็ดไปเนาะค่ะ มันอาจสิบ่ได้ยืดเหมือนที่คิดเด้อค่ะ มันก็โอเคอยู่ ผ่านค่ะ บ่ส้ม สงสัยอันนี้จะเป็นอันหวานค่ะ สำเร็จค่ะ ถือว่าสำเร็จเลย นี่ละค่ะ ฟางก็พาพี่ๆ มาเฮ็ดบักม่วงหนึบหนับกันนะคะ สูตรยายหมี่เนาะค่ะ นี่ ถือว่าสำเร็จผลค่ะ ได้กินแล้ว ถือว่าโอเคค่ะ อันนี้จะบ่แม่นแก้วขมิ้นนะคะ เพิ่นพาเฮ็ด เพิ่นบอกว่าต้องเป็นบักม่วงแก้วขมิ้น สีมันจะออกเหลืองสวยกว่านี้ค่ะ อันนี้ฟางก็จะมีเฉพาะบักม่วงเกษมอยู่ทุ่งนาเนาะค่ะ ก็จะเนื้อแข็งเหมือนกัน ก็เลยเอานี่มาเฮ็ดเบิ่งก็โอเคค่ะ ถือว่าโอเคเลย สำหรับคลิปนี้ฟางก็ต้องขอตัวไปแค่ส่ำนี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ